สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มา อัปเดต ลูกไก่ใน ล็อกผสมนะครับ เพิ่งฟักนะครับ เพิ่งฟักไม่นานนะครับ ก็ ชุดนี้จะเป็นทายาทบิ๊กฟาสนะครับ บิ๊กฟาสบวก ลูกสาวคมพยัคฆ์ แม่แท้ๆเทาหล่อนะครับ ก็ชุดนี้นะครับไข่ทั้งหมดประมาณ10ใบนะครับ วันนั้นผมมาเช็คเชื้อได้7ใบ ก็เลยให้กกแค่7นะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าฟักทุกใบนะครับ ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ แม่ไก่ก็สวยนะครับ เหมือนแม่นะครับ หน้าตาสีสันไปทางแม่แท้ๆเทาหล่อเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามอีกหนึ่งชุดที่ เกิดจากการพัฒนาที่ฟาร์มด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ